นี่บังเขากำลังทำคะน้าปลาเค็มอยู่นะ โอ้ย ไฟไหม้นะฮะ หอมมากนี่ บางดีข้าวต้มกุยนะครับ อยู่ที่ฉลุงเลยนะครับใครสวัสดีครับทุกคนผมชีฮับเองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฉลุงนะครับซึ่งเป็นแถวบ้านผมเองนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปชิม ข้าวต้มกุ้ยกระทะเหล็กนะครับซึ่งเป็นร้านที่โด่งดังมากแล้วก็มีรสชาติที่ดีมากเลยนะครับคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนติดตามนะครับห้ามพลาดเลยนะครับไปดูกันนะครับว่ารสชาติอาหารของร้านเขาจะอร่อยหรือเปล่านะครับตามผมมาเลยนะครับไปกันครับ นี่นะครับตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะครับนี่ บางดีข้าวต้มกุ้ยนะครับ อยู่ที่ฉลุงเลยนะครับใครผ่านมาแถวนี้นะครับแวะมา กินได้นะครับนี่ นี่นะครับดู ดูนะครับนี่ นี่คือครัวที่เขาทำอาหารนะครับ นี่นะครับ เอ่อก็ทำหน้าร้านเลยนะครับเราสามารถดูได้นะครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับเดี๋ยวเรามาสั่งก่อนนะครับนี่คือเมนูนะเรากำลังเรากำลัง นี่เมนูที่เราจะสั่งนะครับ ข้าวต้ม หอยผัดฉ่านะ
ไข่เค็มไข่เค็ม
เอาไข่เค็มด้วย
ไข่เค็มยำไข่เค็มจ้ะ
เออยำไข่เค็ม ดูวิธี การทำ นี่ ข้าวต้มกุ้ยโอ้โห นี่ผักบุ้งไฟแดง บางร้านนี้เปิดเปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับ
หยุดเฉพาะวันจันทร์เวลาเวลา
ครับผม เวลาเปิดบ่ายสามถึง
อ๋อใบสั่ง
สี่ทุ่มครับ
นี่ดูดูผักบุ้งไฟแดงนะครับ เออ ใครมาฉลุงคือต้องแวะมากินใช่ไหมบัง
ครับผม
นี่นี่ดูดูดู บุ้งไฟแดง ใส่พริกด้วย ฝั่งนี้เขาก็ทำเหมือนกันนะ นี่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  กระทะ กระทะไหม้เลยนะ โอ้ นี่ อันนี้อะไรครับกะเนี่ย ข้าวเนื้อแดง อ๋อ ฝั่งนี้อาหารตามสั่งเหรอกะ ฝั่งนี้คือข้าวต้มกุ้ย ไอ ไอครับ โอ้โหหอมมากกลิ่นคืออยากให้ทุกคนได้มา มาดมดูนะครับกลิ่นไหม้ของกระทะหอมมาก บางเมนูอะไรครับเนี่ย
ปลากระพงผัดฉ่า
ปลากระพงผัดชานะครับ นี่ครับเมนูมาแล้วนะครับนี่ นี่ อันนี้เป็นชุดแรกใช่ไหม ไข่กระฉูดนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีข้าวต้มนะครับ อันนี้ กี่บาทครับทุกสามสิบบาทต่อต่อนี่นะ โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ย
หอยลายผัดฉ่า
หอยลายผัดชานะครับ
อืม
เอ ยังไม่หมดใช่ไหมยัง
ยังยังยัง
ยังยังยัง
แนะนำครับ
นี่เจ้ามือ
แนะนำครับแนะนำ
อ่ะแนะนำแนะนำอันนี้คืออะไรครับ
แนะนำครับ
อันนี้เป็นไข่เค็มนะครับ
เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มแล้วก็อันนี้คือ
ยำปลาจริงจัง
ยำปลาจริงจังครับโอ้โหน่าทานมากเลยนะครับอากาศแบบฝนตกนะครับแล้วก็มากินข้าวต้มกุ้ยร้อนๆนี่คือดีมากเลยนะ
เฮ้ยปลาจริงจัง
เดี๋ยวต้องรออีกสองสามเมนูนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
จะต่อดูต่อ
อันนี้บังเขากำลังทำคะน้าปลาเค็มอยู่นะ โอ้ย ไฟไหม้ฮะ หอมมาก นี่คือคะน้า
ก็
ผักบุ้งไฟแดง ยำปลาอินทรีนะครับโอ้โห นี่ครับ อันนี้ที่เราไปดูเมื่อกี้นะที่มันเป็นแบบไฟฉามันก็คืออันนี้นะผักบุ้งไฟแดง แล้วก็มี
นี่นี่เดี๋ยววิธีการยำวิธี
ยำปลาอินทรีนะไหนลองสาธิตดูนะว่าเป็นเขาทำยังไง นี่ คือต้องบีบมะนาวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โหดูดิ
เพิ่มเพิ่มความ
คือกลิ่นตอนนี้คือหอมมากเลยนะ
อ๋อไป
ดูดิ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ
ปลาไส้ตัน ปลาจริงจัง
ดูให้ดูชัดๆต้องบีบมะนาวใช่ไหม แล้วคือต้องต้องต้องยำด้วยไหม
ยำยำยำครับ
ยำยำเนาะ
อืม เนี่ยปลาไส้ตัน
น้ำลายสอ อ๋ออันนี้คือปลาปลาไส้ตัน
ปลาไส้ตัน <laughs> ปลาจริงจัง
น้ำลายสอเลย นี่นี่ให้ดูชัดๆโอเคครับนี่คือเมนูของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชิมเมนูต่อเมนูนะครับ เมนูแรกเลย ปลาอินทรีนะครับนี่คือยำปลาอินทรีดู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  กิน หืมกลิ่นหอมมาก ปลาอินทรีดูนะครับเดี๋ยวผมจะตักปลาอินทรี นี่ครับคือปลาอินทรีนะครับเดี๋ยวดิ นี่เดี๋ยวผมจะชิมปลาอินทรีเพียวๆดูก่อนนะครับ อืม สุดยอด งานผมจะลองกินกับ หอมมาก เนี่ย แล้วก็ กินกับข้าวต้มนะครับดูร้อนดูดูดู เห็นได้ชัดว่าร้อนมากนะครับเดี๋ยวผมชิมดูนะครับ มันเข้ากันมากครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองชิมผักบุ้งไฟแดงดูผักบุ้งไฟแดงดู <laughs> น้ำลายสอ ดูผักบุ้งไฟแดงครับ นี่ ผมจะ กินนะครับ นี่ ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไปในนี้เลยนะครับนี่ดู นี่ครับดู ดูชัดๆแล้วผมก็จะ อืม อืม กลิ่นไหม้ของกระทะยังมีนะครับกลิ่นหอมมาก หอมจริง เมนูต่อไปผัดชานะครับ หอยลาย นี่ครับหอยลายดูดิหอย หอยชัดๆหอยเน้นๆนะครับเดี๋ยวผมลองชิมดูนะ เดี๋ยวผมใส่ในนี้ก่อน ต้องขอโทษเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มาแต่แต่แต่จะพยายามคุยให้ดัง นี่ครับ หอยลายนะครับ นี่แล้วก็ก็เอาเข้าปากเลยนะครับนี่ อร่อย อร่อยบอกไม่ถูกแล้วก็เมนูต่อไป อันนี้ยำอะไรนะ
ยำปลาจริงจัง
ยำปลา ปลาไส้ตันหรือว่าปลาจริงจังนั่นแหละครับนี่ นะฮะ แล้วเราก็ใส่นี้ดูดูดูเน้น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  เฮ้ย นี่ ก็เอาเข้าปากครับ มีความเผ็ดมีความเปรี้ยวนะครับมีความเค็มของปลาอร่อยมาก แล้วก็ นี่ ไข่เค็ม ไข่เค็มเน้นๆครับ ฟินมากครับ แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลนะผมชอบอันนี้สุดแล้ว คือปลาอินทรีคือหอมมาก มีความหอมของ คือหอมจริงอยู่เด็ก กินเพียวๆนะ ละลายในปาก นี่ไง อืม นี่ครับ หลังจากที่เราได้ได้กินไปแล้วสักพักนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อร่อยมากครับ บอกเลยว่า รสชาติเขาถึงอ่ะ มีกลิ่นไหม้ของกระทะ มีความหอมของปลา มีความหอมของซอสนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สุดๆก็ต้องไอ้นี้นะครับ ปลาอินทรีครับ เดี๋ยวๆทุกคนดูปลาอินทรีเขาหอมมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะอีกคำหนึ่งนะครับ ปลาอินทรีเน้นๆนะครับ ดูดิ อื้อหือ หอมมาก อร่อยมาก อืม อยากให้ทุกคนมาลองมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือหิวมากครับ โอเค ครับทุกคนผมก็ขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ